พอดีเราไปชื่อมังไม่เห็ดอะไดตดูชื่อมังไม่แล้วมืออื่นแะสลงสบานก็มีมังม่แล้วเรายกู่้จะสังไตัวเอ๊เือนเจ้าวอเพื่อนเจ้าเฮทองพิเศษในคอยจีบอนนี้แห่งแบบน้ำมือีเนาะเพื่อนตูชิดพี่นะแต่วามันมันจะเป็นอะมันจเป็นต้องเฮ็ดบาตุจาเป็นต้องตัง่างนียามืลเนานะมีมุนบนาอน่ว่าถูกนีืบ่ แฟนทักกองห้างขายรถจักรแบบนี้นะโอ้คนขายในห้างรถจักรชินโน่เขาเองตลาดนี่อือตาไปผลไม้เลยตัวู้ยไปพี่น้องเอลยเนาะอ่าเมื่อก่อนจู่ค้ำกะอาจจะเคยถ่ายแต่บรรยากาศท้องไห้ท้งหน้าให้เบิ่งเนาะมื้อนี้กะถ่ายในถนนหนทางในเมืองเนี่ยจักหน่อยนึงพี่น้องเอลยเนาะคิดว่าจําเป็นจําเป็นต้องเฮ็ดบ่แม่นเนาะคอยคิดว่าจําเป็นต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่า จำเป็นต้องตัวกรับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮฟซีหมูเพื่อนเบิร์ดทุกคนทุกทานวันเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวแหกรืองต่างประเทศวันจีนต้อนรับเนองเข้าสู่ช่องยูท <โ idal. S 2> ูบทุกคำบัรทุกพี่น้องเลยคือเก่าพี่น้องคือเก่าเปเดิมเพิ่มเติมคือ มือดออกพันษาเข่าพันษาฮะเข่าพันเข่าพ่อมือเข่าพันษาพี่น้องอ่ามือเข่าพันษาเนาะเขาต้องจอะไรเฮ็ดบุญตัวบุญอ่ามืัอนี้กับมาฮอดแล้วเฮ็ดบุญใส่บาทหย่าน้ำเข่าพันษาถูกต้องคือว่าคือว่าได้บุญใหญ่นะมือดีแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดเข่าอ่านั่นไรต่อนเด็กนะต่อนเด็กเข่าเอาลูกใส่ต่อนเด็ร์กโมเมนต์บ่ เอาแบบนั้ตอนดึกไปได้เลยอภิษพระเข่ามาดีโอพระเข่าขาาไปให้ญาดที่พี่น้องที่ลวงรับไปอย่างเดียเมนเมนเมนโอเคช่เดึกตอนนี้เขาอยู่หน้าห้าง่ายเครื่องพวกสังฆทานพวกสังฆทานเดี๋ยวรูเออซื้อได้แล้วซื้อแล้วอ่ะโอเคเชิญพี่น้องไปน้องไปผมกลับกล่องคับอ่านี่พี่น้องมาฮอดเลยตุ๊ยอ่ะลุยไปเลยทีกรอบหนึ่งได้ยังไงเลย ฮันอีเลือกเลือกเอาเลยฮันเซโนจัก็ิบวกได้ไหนเนาะอยู่เซโนเนาะฮันยัง่ยนะฮันเอ้ยอันนั้นพ่แม่เนี่ยฮันคลายเครื่องกันเครื่องน้ำเครื่องยังไงนะโอ้ได้เดมูอ้าวสบายดีนะเนาะสบายดีอ่าเป็นแบบเป็นแพ็กไว้ก็มีโอ้ฮันเนาะคอยคอยสั่งไว้แล้วคอยโทรมาสั่งเลยเรียบร้อยเลยแม่เอาใช่นะ เรียบร้อยได้บ่สุดใหญ่ไพกระพริบเลยได้เนี่ฮะสุดใหญ่หมดเลยสุดใหญ่ไพกระพริบเลยเนาะบ๊องขำขาข่อยเทียนเทียนใหญ่เนาะสบายใหญ่ใหญ่สัตนาตึงใหญ่ใหญ่บังไฟเนาะบังไฟบังหนึ่งเลยได้หน่เนาะแมนอ่าคึ้ยเกี่ยวไปสบายวัดแรกคือวัดแบบศาสนาพุทธเนาะเฮะไม่พุทธในยังอะไรแมนอ่ามีสังฆทานนั่นหนิเปิดีไซน์ุนชุน ว่าพปมดักเลยเนี่ยัักว่าอีกเปดักตลอดแเอาิ่งแม่าตลอดเขาห็นถึงตลอดมีตลอดเนาะอ่ามีตลอดลาร้อยแล้วเพราะว่ามันมันมันเป็นแบบต้องขอบัญชาเนาะแม่เนาะพาบางคนกับมาเอาลวกันไปแม่ทำบุญทำยังก็ได้แตัวนี้มันมันเกลื่อนก่ลายอันนี้สมกันจ บอคันจ้องก็แพงเนาะคือให้ยังกู้เป็นไข่กั๊กย้ำทนซ้ำแรงแม่นครบชุดแล้วจราไปครบชุดเนาะ,แ,นะแม่นลองอะไรร่วมเทอะไรอันนี้เทรไรส์อันนี้ก็น, 3, กงงนี่จะสามแสนห้าเราเทียนใหญ่เลยราว่าเป็นเงินไทยกับประมาณห้าร้อยห้าร้อยประมาณนั้นหา้าร้อย,ายบาท<า>ยังมีมีทุกรุ่นตัวน้อยกับมีบ่หอดเนาะ ังอีกามนหกสามสิบเจ็ดสิบพันี่มงนาะตัวใหญ่ตัวใหญ่่อดีกัมี่เลตัวอันไหนตัวใหญ่พียนล่ะใช่ปุ๊บอพุนบ่ให้วงไแผได้พี่้องเลยบุ๊บที่บ่เนาะเดินเดินมาบอจะอันกบแปดเนาะไงไอ้อด้ยงแอวคอยเพาเรแบกบงด้ตัวเนาะแบกกับบังไฟเราได้แบกบังไฟโนดนี่เนาะ ไกลคนนี้ก็มีต่อเอาไปจูดยังนกระดัต่อานเพิ่นถือว่ามีครบครบครบเนาะเป็นต้นเป็นยังก็มี่ได้ทุกครับเป็นต้นเป็นกันแม่นเป็นต้นดอกสวายดอกไฟก็ได้ดอกไฟบ่นี่สวายหลอดไฟนี่คือแต่เฮ็ดให้ชีวิตเฮาหงเฮืองนี่แม่นแม่นแข่งเลยแข่งหงเนาะแสงสว่างต้นนี่ก็เป็นผ้าผ้าแต่จีบอนจีบอนอ่าเดี๋ยวผ่าซุ้มผ่าซุ้มอ่า อยากได้ของแท้ก็มี่น้องแท้นะบ้านเท่าไรตัวหาพันบาทหาพันหาหาดีไรหาพันหาหาพันหาจักมันต่างกันเทไรเนาะรับกับของธรรมดาเนาะมันกับสีดีกว่าทนกว่าหนากว่าอย่างประมาณนี้เนาะกัวอะไรสีแบบบัวโต๊กสีบัวโต๊กอย่างเนาะดีกว่าบ้าวใส่รบินได้บ้านนั่นเนาะหยอกหยอกหยอกมันนุ่มแพ้นุ่มแพ้สบายแบบทรงเสื้อผ้าเนาะ อ่าโตถือแกใส่ของแค่นะหาเขาหาเลยเจ้าบเ็นโบโต้ของของใครชื่อนยี่สิบแปดเชื่อนั่นเบิ่งแง่บ่ของแค่เบิ้งแง่บ่ของแค่ของแค่คุ่นิบบอกมาป้าหรอใครจจับแลนจับแลนเลยขึ้นรถเลยบ่คุ้มไปเอาสอกอันเนคุ้มได้หมื่นหนึ่งแล้วโอไปเลยหไปเลยทีนี่ีแต่่าต้นหายางเ็ส เมันเอาล้วอันนี้ก็เเอาแล้วเปนจองเงินไปแล้วอไนยี่บอะแม่่าพันหา่าหมีลายสีนี่หาสีตงหมดตัวตอนยงแตแซ่าพันหาไปตเฮ้ย่ป้อมไก่ป้อมไกป้อมก้งเต็มรถ ก็ล้องจนเปิดได้บริปิตรบริปิดบ่าองแทก็มีทองแท้ก็มีมาจากไทยด้วยนี่ห้ามทางทองแท้หาปัญหาเลยแต่ผ่านการอันนี้คือพื้นเดียวได้บ่อนี่น่ะหกสุดมาเลยแบบหผู้ชายหกนางห้ายางหกมาเลยโอ้หกมาเลยเฉพาะจำเพลงกองไปแล้วบ่อนโยนเงินมาแล้องพ แต่ว่าเบิ่งเัิ่นวอามันกระต่างกันทีนะแบบมันสีหน่อสียังนะแบบธรรมดาเนาะเอาใส่ไปอันนี้ซักก็แบบว่าเรียบเรียบเก่าถอดดีแมนกับแบบท่งเสือข้างนีแเลยแมนแล้วก็ถึงกับนี้หอบัมตัวธรรมดากับแบบรถนี้แหละแบบกินยบบไทยแบบเราขี่ได้คือกันแต่ว่าแต่ขี่บุคคลต่างกันเนาะขมแห้งขมไว้มันก็ต่างกันนี่เดี๋ยวมือใด ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของไทยก่อนมาซื้อถวายเมาเลยไปบ่ซื้อนี่แล้วนี่ชั้นโอ้โหโอ้ถือโอเคเนาะมวยไก่เนาะดยกอ่าเห็แม่ในนอนเนาะสาธุคอยถือเด้อพี่น้องเลยเอาเครื่องบ่เอาเอาเอาเนาะพี่น้องโอ้แล้วเช่าเทียนใหญ่บ่หนิฮะโอ้โมแม่เนาะคิดว่าเราเช่าเทียนใหญ่ได้ไหม

ไปไปถวายมาตูไปเขาจะไปถวายมือได้นี่มือบ่มืออื่นมืออื่นตรงมัดมือแต่เชิดกันย่วัดนไปเลยเต็มทูเบอร์มือเต็มบัดโคเต็มวัดบัโคเมนะเนาะเอ้ยอย่ดีมีแห้งสบายดีไปไปเอาเงินบาทนี่โอ้เฮ็ดครบมีโตโตทุกบ่รด้ลายแต่ทางกระทานในคือไปปล่อยบ่พ่ลายก้มคลายปล่อยบ่ ใครครบใครเฮ็ดไหนะคอยคิดว่าคนมาฝากบาปได้ขังไว้น่ะป้อยนี่บาปไหนป้อยป mm ้อยคอยคบเอาดิบอะโอเคโอเคด้วยดยไปพี okay. ่น okay, okay. ้องเอ๋ยเนาะขึ้นรถบาทนี่เฮ้ยนี่กะคือว่านอะไรพี่น้องเอ๋ยเนาะออดขับบัญชาออกบัญชากะทำบุญทำทานฟ้องก่อนมึงนี่กะยังบไม่ลงคลิปยังเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ มือพระมือพลน้ำแน่กะมาหาเครื่องทำบุญชื่อเครื่องทำบุญน้ำแน่และกะสิไปยเยี่ยมอ่าลูกตุเด่นนั่พี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าเกิว่าเพิ่นเข่าโรงพยาบาลมาเนาะลูกตุเด่นมาสบายพี่น้องเอลยะไปเยี่ยมไปกำลังใจกันเหตเนาะทีมงานพี่น้องเอลยอ่าเหนึ่งตุ๊กห้ยังไงรัดรัดโอ้ไห้ที่ว่าไห้นั่นนะพี่น้องอเจ็บคอกินยานัเนาะพี่น้องเอลยกินแล้วนี่เข้าไปใช้อีกหนึ่งตุ๊ก ไปฝักเครื่องฝักเครื่องเนาะเขาฝักเครื่องให้เมียฝักเครื่องก่อนพี่น้องเลยตานนี้ฝักครีมฝักครีมแมนขายครีมครีมพี่น้องเลยอันนี้บ่แมนลดลายเลยเฉดนี้ลายมึงพี่น้องกลับกล่องให้เบิ่งก่อนอ่านี่เนาะลดกระไลมืดผ่ามึงผลมาในผูกพี่น้องตุ๊กตุ๊ก เรากูชาบอมีอเงไงเสร็จแล้วลายติม่มโตน,น,น้องานเนาะงานได้พี่น้องลงน้ำมันลงในะผักเคื่องจะมาถ่ายได้วยแล้วลงเลยเนาะผักเคื่องอยู่ลาวเนี่ยผักเคืองอยู่ลาวเลยๆเป็นยังไงไปไปตามชมน่วกันก่อนจะไปหาตู้ดินเนาะไปพี่น้องเราผักเคื่องก็

เอ๊บคุณเอ๊บคืออะไรก่อนตาผักอะไรใหญ่เลยไหนจูนี่คือห้ารงคือเขาจะฝากไปไทยไนนก็ได้ละบริเัดห้องมีแต่ไทยมาลาวแต่ว่าอยู่ไทยจะฝากมาเพื่นครับแต่ว่าลาวไปพุ่นโบได้โ,โอ้มีอยู่ต่างหากมีมอ,กอยู่ต่างหากเนาะ มีเดทไทยมาลาวได้ไปดมอ๋อผักเครื่องมน้อยนึ่งหมื่นเอ็ดไปเงินถูก0 0 0หมื่นหมื่นทีหมื่นทีประมาณหมื่นบาทเ๋ยหมื่นแน่นหมื่นทีแล้วไาดมเเครื่องเล่นตู anh ấy mi vết thủng nó, mi thủng trên nè, đấy, mi đâu, mi, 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 sai đấy, đâu mi đâu, tắt zoom camera phần nắp, luôn đó, anh ấy để dùng xe chạy, dùng tôi đâu, cho bao, dùng xe, ไปเตอร์อีกน้อยนึงพอดีพอดีเขาไปซื้ออันนั้นอีกพอดีเขาไปซื้อหมังมังไ้ยเห็ดอะไดรดูซื้อหมักแล้วมืออื่นเาสรใส่บานตรงนี้ไม่นะเราอย่างเงี้ยคนงานกะสั่งไอตุ้งเฮ้ยได้กันแล้วเฮือนจาวอนได้เจอเห็ดหองพิเศษในขอยอยู่บอนี่เห็นแล้วไงไงหวังน้ะมือลีเนาะเพื่อนตูซิตพี่นะแต่ว่ามันมันจำเป็นนะครัมันจำเป็นต้องเฮ็ดบาตุจำเป็นต้องตู้อ่ะ นยายเนหนงามในตัวเนาะมีม<น>บุญวาสนาอยู่วัตถุนี่บอกนี่คนชินโน่เฮ้งอ่นาะเป็นตั้งกองห้างขายรถจักรอันนี้นะโอ้คนขายในห้างรถจักรชิโนเขาเองน<ะ>ตลาดนี่ไปไปผลไม้เด้ตู้ยไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเครื่องกรรจ์ค้ำกะอาจิเคยถ่ายแต่บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าให้เบิรงเนาะมื้อนี้กะถ่ายในถนนคนทาง ในเมืองเนี่ยจะน้อยนึงพี่น้องเอ๋ยเนาะคิดว่าจำเป็นจำเป็นต้องเฮ็ดโมแมนเนาะคอยคิดว่าจำเป็นต้องเหตุเพี่น้องเนาะอ่าจำเป็นต้องตัวหัวมันงามไปริษพี่น้องเนาะชาตินี่นี่ตุคัมตั้งับชาติเจ้าพอได้แล้วคอยว่าเนาะชาตินี่เนี่ยพอได้แล้วคอยว่าชาบอถึงรางวัลที่หนึ่งชักสี่สิบห้าสิบล้านนะมีรุ่นงูเนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวคำหนึ่งเอาตุ๊กตุ๊กที่ยังซิ่งแท้หนิ เบิ่งได้บัตรเหตุเกิดขึ้นในทุกที่คอยไปคอยมาแม่นฝนตกฝนดินผ่าลงต้องคอยไปพี่น้องเลยเนาะแต่โมไม่ยังไรพี่น้องเหมือนนี้เนาะตุคคำกับตุสิทิ์กะพากันปวงพากันปวงเป้ยวงชื่อเครื่องออกพรรษาป้วงชื่อเครื่องออกพรรษาออกหรือเขาเขาฮะเขาพรรษาเทาพรรษาเลยทุก เออข่าววันชาคือผู้ใดงดเหล้างดเบียร์ก็งดแทบไม่ไหเนาะงดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทักเดือนตุประมาณสามเดือนบ่พอวันชาดิบ่เมนสามเดือนผู้ใดเนาะหมดแต่ว่าบริขากับบริคอยกินอยู่แด้เนาะบางคนกันแมนบัดข่าวผัดแห้งทือสินต้องไปน้ำเลยก็จะได้เี่นอะไรถือสิน นั้นว่าชีล่างรถมันแรมากเลยฝนร่างไรเ้องยามฝนเลยแต่บรรยากาศคุนตกมากอล้ะพี่้องมือานะุเขาเนาะตอนนี้ก็เส้นทางนี่ฮอดอยู่กลชิดเชนโน่เดินพี่้องเดอ้อทางล็กที่ไทตูคนอิ่นนี่นะที่เก่าบอนี่ที่สิเล็กเล็กาทางเล็กทางเล็กเก่าเนาะทางเล็กเก่ากเมนบบเมนทางเล็กที่สิอันนี 13, 13, 13, 13, 13, 13้สิบไตสิมไตสิบสามสิบสามไต สิบสามเหนือพุ่นเนาะสิบสามเหนือขึ้นเทิงพุ่นได้สิบสามไตสิบสามไตอันนี้ถ้าว่าเขาตรงลงไปพุ่นสิบสามเหนือก็อยู่เวียงพุ่นแด่ถ้าว่าตรงตรงแบบพุ่นทางพนันแมนเด็กทางในเก้าเนาะอ่าหอกสอดเวียงอือสอดเวียดนามพี่น้องเอ้เนาะว่าตอนนี้ฮอด์ได้ทางสิบสามไตอยู่ทางเซโนฮอรนี่พี่น้องเอ้เนาะผู้มันพุ่นพาอากาศมืดมาแล้วพี่น้องเอ้จังไในกะอ่านำผ่านยมพลขับรถขับรางกันระวังกันเด้อเนาะ ย่างก็ต้องไปใส่มาใส่ก็ต้องถือล่มพกล่มถือใส่หมวกพี่น้องเอลยเนาะมันแห้งลมขันห่มด้วยขัดจ่อขัดจอกข,ขันยุงขันยุงหลายแบบเนาะแมนพอฝนตกดินเดี๋ยวผมเป็นยังดอกอะไสิเป็นมัดเป็นไอพี่น้องเอลยนี่นั่นเาไปเอาเครื่องนะบ้านนี้ไปเอาเครื่องเนาะหลังจากที่เอาฝากเครื่องเลยไปเอาเครื่องนี่พี่น้องมองนี่กำลังสงั่งเนาะอันนี้นั่น <c oughs> สามแง สามแยกเซโนบอเซโนปิ้งไก่ทางแบงเซโนอ่าทางแบงเซโนสามแยกเดี่ยสิฟังปิ้งไก่ถ้าตัวคำขีดไปเบิ่งก่อนเช็คอินตัวคำยังบม่ได้เห็นมาจากยังอันในตุองเช็คอินนะมีอเมซอนใหม่อีกมีอ่าปตทอีกไดชแห่งที่สองของเซโนแห่งที่สองของเซโนได้หนิเนาะแต่จุดนี้จะเป็นจุดกว้างจะเป็นบอลคิวหลอกคิวรถมองจอดมองเช็คอินเลยเนาะตลาดมอนนี่ได้หนิคือมันนี่นี่คือปิ้งไก่เนาะโอ้โหคิดเอาไงป้อ ได้ขวอยบอกเด้ก็โอเป็นไก่ใหญ่ไปเล้วเฮ็ดขี่ห้วยเขาแร่นเอาพป็ไก่มากได้หนี่ถเบม่งเด้อเล่นผมไม่ไม่ชื่อเลยเป็นยังใช้ดูนะออกมันชานี่อไปจะไปดจ้ๆชจ่อเด้า่ชยบอกเลยก็ไดเลยวอาเขาไปชื่ออยู่ตลาดจงไปก็ได้นะแต่เจ้าไปเอาตลาดก็ได้าะอืวกเราหิวไปเลยตู้มนยังกกงยังกันนะน่ะน่ะเราควกไปบแไปมันชื่อแลกค่อยพี่เราอ่ะ ชื่อว่าพี่นะฮ่าฮ่าแล้ก็แบบแบบอยู่ฮ่าฮ่มีพี่ๆเราอ่เอืดเนาะเข้าใจพิษว่าเอืดว่าอืนเท่านี่เนาะเออในเรื่องนี้ข้ามมาผู้บ่าวมาผู้เดียวดีเข้าจะข้าใจพิษเ้ค่ะลงแล้วเนาะเนาะว่าเอืนว่ามักเลยฮ่าบอกงีเห็นเราขายเป็นไก่แล้วขายเป็นไก่เรื่องดีปตทน่ะทุกคำโดยเห็นบอกเห็นแล้วเนาะเมื่อกี้ใช่ไหมชอนเน่ย พุ่นทางหลังโอ้างงหลัพุน่นเนาะเครื่องเราเอายอยูย่นี่เลยเพราะได้ขีไปานี่บ่เครื่องเอา้าอยู่นี่เนาะไปอม,มาเอาเครื่องเลบแล้งเนาะเดี๋ยวลงไปเนี่ยก็จะจบคลิปได้แหละพี่น้องเอ้ยจบได้บ่แม่นมันก็นได้นาะทีเนีน่ยเนาะอ๋อตูอ่หรือว่าไอ้ตูหต่ห่วงมากเลยค่อยๆในเด้อม<ด>ั<ห>นบ่มันรถต่อกันมาตู่บ่รถต่อกันเนาะอนาห่วงชิบล้วลดต่อกันเนาะ นี่นี่สิมาเอาเอารถ่อยมาจอดอย่างพี่ตูนบ่นี่ปวเจ็หนึ่งเดืน่มาจอดไปย้ายกูนี่คอยตัวคือกัน่อยอ่าหัวแหงไปดนเงน้องเราเครื่องก่อนเด้อ่อยก็ชิลงไปแท่หัวก่อนเน้ยิจะเปคลิปนะแต่กบพิตัวดีแล้วเดอเอยปวดเอะปวดเหงไส <c oughs> พี่น้องเอ้ยเ,เนาะเปิดบรรยากาศลงมากะน,นี่แหละพี่น้องเอ้ยมองเอาเครื่องเอาคองแหกเปลี่ยนเงินตากันอยู่นี่บดเนาะพี่น้องเนาะให้เปิ่งบรรยากาศในเด็กกหน่อยเนาะโอ้รถระวังไม่พี่น้องเอ้ยฝนตกลินเนาะอ่ะโอเคพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูเพื่อนเวอทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาครับชมคลิปของตู้คำตั้งต้นจนจบแล้วก็ประกดข่ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะก็ขอบุญขอบคุณในลายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะตุกข้ามาคือสิได้ขอตัวลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะก็คือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพอกันในคลิปหน้าไปเยี่ยมลูกตู้เด่นพี่น้องเลยเนาะ